สวัสดีครับ ผมเองจำผมได้เปล่า <laughs> ใครจะไปจำได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนเราหายไปนานแค่ไหน โอ้ผมหายไปประมาณแปดเดือนนะครับค่อนข้างจะเป็นเวลาที่นานพอสมควร นะ ก็ก็ครับผมผมเองครับนี่คนหล่อคนเดิมครับนะก็ไม่ต้องถามว่าหายไปไหนช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยเล่าทีหลังครับ และก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ครับช่องช่องใหม่เลยวะ ก็นะครับ ก็มีชื่อใหม่กับ รูปใหม่ครับโลโก้ใหม่ใครมันวาดวะนะครับก็ผมขอประกาศตรงนี้เลยนะว่าผมจะกลับมาทำช่องนี้อีกแล้ว นะครับก็พูดอย่างนี้ตลอดอะ ช่างมันเถอะครับนะผมก็ได้ทำการ ช่างมันเถอะครับ ผมนะครับได้ทำการลบเอ่อไม่ใช่ลบสิประมาณแบบตั้งวิดีโอทั้งหมดในช่องนี้ให้เป็นส่วนตัวหมดแล้วนะครับยกเว้นใน มันชื่ออะไรนะไอ้ ไอ้ดาวที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่อัดด้วยโปรแกรม เอ่อที่ตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ยังทำอะไรไม่เป็นนะ ครับผม ตอนนี้ผมก็ ล็อกทั้งหมดคลิปทั้งหมดในช่องนะครับผมจะมา ทำช่องใหม่เลยทีเดียว นะใครที่ยังติดตามผมอยู่เนี่ยใครที่ยังแบบแบบเกาะหน้าจอแบบรอว่าไอหานี่มันจะลงคลิปเมื่อไหร่อยู่นี่ผมนับถือจริงๆนะผมหายไปประมาณแปดเดือนแปดเดือนนี่คือระยะที่ผมลงคลิปนะแล้วมันห่างมาแปดเดือนแล้วนับว่านานนะตีจริงๆนี่ประมาณสิบเดือนได้เลยทีเดียวที่ผมไม่ได้ทำเป็นแบบจริงๆจังๆนะช่องนี้เออผมคิดถึงนะก็ก็ผมว่างผมอยากจะกลับมาทำช่องนี้ใหม่คำตอบ จากผมเออผมลืมบอกนะครับผมมีชื่อใหม่นะเป็นฉายาที่เรียกได้ว่าโคตรเท่นะก็คือ Drum นั่นเองนะครับหรือว่ากลองทำไมใครแม่งตั้งวะ ครับผม ก็ ก็วันนี้ก็มาอัดเฉยๆครับว่างครับว่างเออผมมีอะไรจะบอกครับก็คือตอนนี้เสียงผมมันไม่ใช่เสียงมนุษย์ต่างดาวแล้วนะครับเหมือนที่ทุกคนคุ้นเคย <laughs> คุ้นเคยเหมือนสมัยก่อนนะครับที่ผมอัดนะตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยครับอุปกรณ์ในการอัดนะโปรกงโปรแกรมอะไรก็ยังเป็นโหลดเถื่อนนะครับก็ไมค์ก็โง่ๆครับนะติดหูฟังตอนนี้ก็เราก็มีเป็นสตูดิโอแล้วค่อนข้างจะเท่นะครับ ก็อ่ะไหนมันเวลาก็เหลือเพิ่งจะสองนาทีครับแล้วมาพูดคุยกันดีกว่าว่าผมหายไปไหนครับ นะก็คือช่วงเวลาที่ผมหายไปเนี่ยผมไปทำช่องเนี่ยไปทำช่องอยู่ประมาณ สองช่อง ครับ ถ้านับรวมช่องทั้งหมดที่ผมเคยทำมาในชีวิตนี้นะครับ ช่องแรกนะฮะช่องแรกนี่ชื่อชื่อเซนเซอร์กันชื่อมัน ตอนนั้นชื่อมันแย่ครับ <laughs> เซนเซอร์นะครับมีหนึ่งช่องแล้วนะครับ ช่องที่สองก็คือช่องนี้นะครับนะเป็นช่องที่เก่าพอสมควรนะฮะ แล้วก็ช่องที่สามนะครับ Arm Cat Gaming นะฮะโอ้โห ตอนนั้นไม่ดังครับ <laughs> ก็ก็เสียงมนุษย์ต่างดาวเหมือนช่องนี้ครับนะตอนนี้มีสามแล้วนะที่สามแล้ว Arm Cat Gaming ก็ไปอีก แล้วก็ช่องที่สี่นะครับช่องที่สี่ก็คืออาร์มอาร์มจ้าซ่าซ่านะครับมีแต่อาร์มทั้งนั้นเลย ก็เป็นสี่ช่องแล้วนะครับ หลังจากอาร์มซ่าซ่าผมทำอะไรต่ออะผมทำแรปเตอร์นะครับที่ผมบอกว่าเออมีช่องใหม่แล้วนะรู้ยังอะไรนั่นน่ะ นะก็มีห้าแล้วนะครับที่ผมเคยเคยทำมา ห้าจากนั้นครับจากนั้น หกนะครับหกก็คือดากอนิกดำครับเดี๋ยวผมจะสอดไส้ลิงก์ของช่องทั้งหมดไว้ให้ข้างล่างนะครับแต่ช่องที่ไม่มีก็ไม่ใส่นะครับเพราะมันหาลิงก์ไม่เจอหรือว่าลบไปแล้ว แป๊บหนึ่งผมนับเอ้ยแป๊บหนึ่งผมนับก่อนตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ อ่ะตอนนี้เรามีห้าช่องแล้วนะครับอีกช่องหนึ่งนะฮะก็คือช่องที่ผมเพิ่งทำใหม่นะครับ ก็คือช่อง ช่องเอ่อช่อง ช่องชื่ออะไรนะไอ้ดำเล่นเกมนะครับก็มันก็ชื่อเดียวกับช่องนี้ครับแต่ว่าผมเพิ่งสร้างนะครับแล้วสร้างแล้วปรากฏว่า ผมรู้สึกเปลี่ยนใจอ่ะ <laughs> เปลี่ยนใจกันแล้วแม่งบ่อยใหม่เลย เปลี่ยนใจนะครับช่องนี้ผมช่องนั้นเลยผมเปลี่ยนเป็นแบบเอาเป็น official แล้วกันนะครับเป็นเป็นแบบตัวผมนะฮะ ก็เลยกลับมาทำช่องนี้ครับเห็นวิวมันเยอะดีอะเผลอๆตอนนี้นี่วิวขึ้นสองหมื่นแล้วผมนี่รู้สึกดีผมเลยกลับมาทำครับก็นะครับโอ้เมามากนี่สี่นาทีแล้วนี่ ไม่เป็นไรครับเราเราเราสายเมาอยู่แล้ว ไม่เป็นไรครับเราเน้นคลิปยาวครับ ครับก็ผมก็จะเล่นเกม นะก็ขอให้ทุกคนลืมคลิปทั้งหมดที่เคยทำนะครับมัน <laughs> มัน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 คลิปแบบเด็กน้อยทำอะครับมึงเข้าใจไหม แบบไฟล์วิดีโอนี้ สี่ร้อยแปดสิบ พี อะแบบไม่ถึง เอช ดี ด้วยซ้ำตอนนี้ผมก็จะมาทำใหม่นะครับนะอ่า ก็ฝากติดตามด้วยกันใครที่มาดูคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องนี้หรือว่ากดไลค์นะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับนะจะมีเอ่อกลมๆ <laughs> กลมกลมๆขึ้นมานะครับตรง ตรงไหนวะตรงตรงวิดีโอแล้วหน้าดำๆนี่แหละแล้วจะมี กลมๆขึ้นมาก็เอาเมาส์ไปวางนะครับแล้วกดติดตามหรือกด subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปถูกใจด้วยนะครับข้างล่างนะกดไลค์ครับขอบคุณมากเลย แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับครับผม นะ รับรองว่าแน่นอนอยู่แล้วสนุกแน่นอนเนี่ยดำมาทำใหม่ครับ นะก็เป็นการรีเมคครับเป็น จะเรียกว่าอะไรดี เป็นเฟสสองแล้วกันนะครับเฟสสองครับจ้ะนะโอเคคลิปนี้มีเท่านี้พอครับนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าหกนาทีพอดีเลยโอเคครับบ๊ายบายครับผม อ่า